เหตุการณ์นี้อุกอาจเลยฮะน้องส้มครับผมกลางวันแสกๆเหตุการณ์นี่อะกล้องวงจรปิดมากำไปดูฮะจอดรถหน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งติดกับอยู่ที่ถนนวังขวา
เรื่องของขโมยขโจร อืม
นะครับอยู่ใกล้ๆถนนอันอย่างก็หมูกระทะตีหิมน้ำวังฮะเนี่ย ตรงข้ามสะพานส้มอยู่ๆจอดรถ
อืม จอดรถ
แล้วก็เดินขึ้นไปเพื่อที่จะ
เอาสายไฟ
เนี่ยอันอย่างมาว่าโอ้เจ้าของร้านเฮียเจ้าของร้านอายุนี่ประมาณ53ปีกระโดดถีบเลยฮะดึงรถนะครับโอ้โหทุลักทุเลจะไปไหนมาก่อนไปไหนมานี่เอาอะเอาของมา
ข้อ อืม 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 อืม
ดูครับดูเหตุการณ์
สุดท้ายจะได้
โอ้นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่3กันยายนน้องส้มนะครับเวลา 14:40 น.ช่วงบ่ายอ่ะ
เจ้า
คนร้ายเป็นพ่อใจอายุประมาณ 30-40 ปีเนี่ยจกดีเจ้าของร้านเอาของปิดคืนมาได้
โอ้ เออ
นะฮะคนร้ายนี่สวมผ้าปิดหน้าเหี่ยขี่รถจักรยานยนต์รถเคียงฮอนด้าสีแดงมาจอดอยู่หน้าร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าและวัสดุก่อสร้างบริเวณถนนวังขวาเขตเทศบาลนครลำปางอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เจ้าโดยคนร้ายเนี่ยก็บุกเดี่ยวเข้าไปแล้วนะเหมือนที่เขาหันในภาพเลยเนาะ ลุยเข้าไปลากเอาสายไฟฟ้าม้วนใหญ่ยาวประมาณ 500 เมตรเจ้ามูลค่าประมาณ
โอ้
8,000 บาท
ครับ
ลากออกไปจากร้านแต่เฮียเจ้าของร้านเนี่ยก็อยู่คนเดียวแต่หนาวันนั้นน่ะ
อืม อ่า
ก็ได้วิ่งออกมาเนาะตันหันก็ได้วิ่งออกมาคัดขวางได้ตันนะเจ้าพยายาม
ครับ
แย่งสายไฟคืนพร้อมกับเตะไปตัวสกัดบ่ให้คนร้ายเนี่ยขี่รถหลบหนีไประหว่างชุลมุนเนี่ยคนร้ายก็ได้ควักเอาคัตเตอร์นี่พกอาวุธมาตัวคัตเตอร์หวังที่จะทำร้ายแต่ว่ามีดเนี่ย
อื ม อ่า
ล่วงตกปื้นแฮมนะ
อ่า
เจ้าของร้านก็ได้ฮึดสู้นะเจ้าต่อสู้กับคนร้ายก่อนที่จะรีบสตาร์ทรถแล้วก็หนีไปทางสะพานพัฒนาภาคเหนือเจ้า
ครับโดยเจ้าของร้านก็สามารถจำทะเบียนรถไว้ได้นะเหตุการณ์นี้ถูกนะครับตามด้านของบันทึกไว้กล้องวงจรปิดก็มาย้อนพอแล้วก็มีการโพสต์ลงโซเชียล
อืม
ฝากเตือนร้านค้าภายในจังหวัดลำปางให้ระมัดระวังเบื้องต้นเจ้าของร้านก็ยังไม่ได้เข้าแจ้งความนะครับเนื่องจากว่าโอ๊ยยังตกใจอยู่เอ้าเนี่ยจะอี้ได้จะได้มันกลางวันแสกๆนะ
อืม อืมแล้วความปลอดภัยอยู่ไหนอ่ะ
ยังดีที่เอาของคืนได้เนี่ยมีคัตเตอร์นี่แหละฮะ
มีคัตเตอร์ ถ้าเป็นมีดยาวหรือว่าเป็นปืนเป็นอย่างนี้มันก็อันตรายต่อชีวิตแหม
โอ้ถ้ามีอาวุธนะ อันตราย ใช่นะครับแล้วมันเกิดอย่างขึ้นกับสังคมลำปางเฮาณเวลานี้
อืม อืมเศรษฐกิจหนึ่งได้หนึ่ง
เออ
ช่วงนี้มันบ่นิ่งเนาะ
เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทะเบียนรถชัดเจนมากเลยนะครับแต่เฮาบ่ซูมหันบ่ได้แต่ว่าเป็นลูกไผหลานไผอ้อเดี๋ยวนี้ถ้าหันภาพข่าวนี่
ก่อเหตุแบบนี้ แต่คิดว่าคงบ่ยากหรอกเจ้าที่ก็คงจะโตยตัวมาดำเนินคดีจนได้นะเจ้า
มันยาก ถ้าสมมุติเป็นญาติเฮาน่ะเฮาฮู้เลยว่าคนนี้เป็นไผ
อืมอืม
เอาน่ะถีบเอาถีบ จริงๆเฮาบ่ได้สนับสนุนความรุนแรงแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะได้ก็ต้องเอาคนร้ายให้อยู่มัดได้นะครับเอาถีบ
อืม แต่ว่า อืมหลายๆท่านบอกว่ากำนี้อยู่ร้านอาจจะต้องมีแบบ อาวุธติดมือไว้ตัวอย่างนี้
บ่ต้องล้านท้องอ่ะล้านท้อง
ป้องกันขโมยป้องกันอี้เนาะอืม สมัยนี้เนาะ
ล้านท้องนี่เปิ้นมีอาวุธนะ
เออ
นะ เฮ้ย
บ่อยากให้เกิดขึ้นฝากกันไว้ฝากกันไว้เป็นอุทาหรณ์
นะครับไม่อยากให้เกิดนะครับ